มีเง<อ>ี้ยสี่ประมาณสี่มือไ<ล><ม>ปเบิ่งเขาเจ้าเป็นไข่เป็นโซลายปีนะแต่ว่าชุดนี้คือว่าเจ็บหนักยังบวดเข่าเลยเฮาสิไปซอยเล็กๆน้อยๆซัมทีเฮาได้เงินได้ขันนั่นแหละ เดกก็ไปเบิงเลยสบายดีพ่อเม่พี่น้องสบายดีทุกคนหนาวพี่น้องเลยลมแห้งเมื่อคืนนี้นอนจนไม่ยักลุกมื่อนี้อยู่ให้อยู่ชวนก้นมันเอาแหงกันแต่ยังชวนเอายังไปได้หอด ขอเชวนพี่น้องก่อนพี่น้องลาบกะลาบเป็ดมาอน,น้อาหารแทบแชบโ่โลดลาบเป็ดมือนี่ในพานเดือนที่ว่าชูฝัง,งพี่น้องเลยสำหรับคนอยู่บ้านเห่าอิจฉาหมูอิจฉา,าครูสำหรับเหานี่โบอิจฉา,าไผ่เลยรวยหรือจนกันแล้วแต่จะชิวรวยทึงพาได้รถล,ลงังได้ดไรถใหญ่แล้วแตข่ของเจา้าเจ้าทุกนี่ เฮาไม่ได้ดูถูกเขาอีกเพราะว่าเฮาเป็นคนทุกข์แล้วเฮากับพานมาคนทุกข์กันแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้รวยแต่ว่าเฮาแบบอยู่แบบสบายๆบ,บางคนนี่ว้าพื้นมูคูไปดูถูกเขาไปเว้านั่น,บบนเว้านี่สำหรับบ้านเฮานี่จักและบ้านคนอื่นหรือว่าเอพชีพังไทยเรื่องดินคือ,คอกันอยู่บ้านเฮา ว่านึงก็ยักเอาเลยช่องว่าก็ยักเอาซี่วาก็ยักเอาดินนี่บุคิดเลยว่าคนอื่นหักษาจากปีหรือว่าสิบปลายปีขาเจ้าหักษาดินเจ้าไม่ต้องเอาดินเขาเจ้าไเาด,าเ,าไไดเรื่องของเจา้าที่ว่าชูพังไป้องไหมผิดลืดถึกกข็ขอโทษขอไฟนําสําหรับบานในผ่านเดือนนี้บางคนไปดูถูกไปว่าพื้นหมู่พื้นคูเจ้าไ,ไดเรื่องของเจา้าเจ้ากิ้งชำันเรื่องของเจา้า เจ้ารวยหรือทุกข์ก็เรื่องของเจางเาาา้าพี่น้องสำหรับเฮานี่บ่มกเวาพื้นแลละก็บ่อยากดูถูกเขาบ่ามากดูถูกบ่เย็ยบย่ำคนทุกข์มูรวยเฮาก็ดีใจนำมูทุกข์เฮากาบาับาบา่ราว่าเกิดมานีเลือกเกิดบ่ได้มีแตย่ยากรวยอยากได้เงินได้คำอยากโลลาไปนันไปนี่ได้รถได้รางพาลูกพาเมียไปเที่ยว ความวังแต่ละคนสําหรับคอยคิดแต่ครูบางคนนี่ไปอิจฉามูเจ้าของชวนมันสบายดีไหมน้ำบรรยากาศเอาลูกเอาลานอยูไหอยู่ชวนไปทำไมคนมันเต่มเป็ดเป็นญ่ขนาดเลย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องม่ต้องไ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 ม่ต้องม่ต้องไม่ต้องไต้องไม่ต้องไม่ต้องต่ต้องไมม่ต้องไองไม่ต้อ่ต่ต้องไต่อง่ต้องตองไไม้ององไไม้ออมม่ม่ต้อมม่ต้่องไม่ต้่ต้องไม่ต้้องม่ต้อง่ม่้อม่ตองม่ต้องไองไ่ต้องไม่ต้อ ยางค่ะคนแก่อีกอยังเหลือแต่ยินลอยพอดีเฮงงานเสีใจต้งงนอกเป็นนัวกินละลายอย่างอีกอยังเหลือหกลอยประมาณนี้ <Okay. S 1> พี่น้องแต่จะชวนสามล้านทีล้านได้บุรายมาเลยมาเลยมาผ่านมาแล้วก่อน<ป>พ่นได้ผ่านลายผ่าน ตำมะเขือบรรํามพพิม,มสบายดีตำมะเขือาหารบานๆบ,บ,บ,บ่มะเขือกลายไหนกันเลอะ,ะ,ละ,ะแค่้ร <c oughs> ับประทานแกแกด้อมไงน่าอ่านา <c oughs> น่าเอามา

เลยเปลูกน้องเลยเรียบเลยเลยเปนลูกน้องมมีบานเฮิร์มมาไงเมย์ไนซีบําัดมัตีแดงแดงเมียติำยาดีของพ่อพี่้อ ตำเจลใส่หมดแดงหมดชมมาเด้อพี่มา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 ใครเป็นกระเพาะมาเด้ออย่าดีกระเพาะบัดปูนเฮาอย่าดีกระเพาะมาแล้วแมนมาชิมแล้วกินรสอ๋อไม่ต้องไม่ต้อง

Krampe. Yeah. <coughs>

มเมือ็กันอยอะอยมากจริงๆหลอนหนวไหมจ่าอาเปียกนลานจ่าหนดก ให้ต้มตมแล้วัวไว้ดิมันเดียดกนโ้วก็่กทีนนทีนีีนมาเกาะเดี๋ยวรมจกบน้ให้เกาะเหนือีจบเลย ມາເດີ້ແມ່ເດີ de, ້ພີ່ນ້ອງນັບເດັດນັບເດັດອັນນີ້ເພາະ đó sẽ một ngày cái <laughs> tô này nhà cha tôi nhà cha tôi thôi ปูนกลเป็ดโอ้พี่น้องเลยกันกับเชือห้องไห้เลยพอแล้วไปแชบมาหน่อยอืกลเป็ดลองลองลองไปไปแชบ เรืองคักขนาดเลยซอยซอยหิดลาบลาบเป็ดซอยนังซอยเครื่องในจุดเลยจ้ะ ได้เรสี่หาเดือนไม่ได้กินลับกัวัเนาะมันมนับเช็าา នយចរយួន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 រ៉ោរ៉ោគុនធាវក្លាមកគីតែវាបានតប់ជួលទៅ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  thì hoàn toàn được sạch được, được cái cái cắt đơn này ừ. ngon đó ơi đơn này đấy ừ. Các bạn thêm chỗ này ừ. ừ.

ตืมใส่กระเปลาไปแล้วไงใส่ไล่เสพบล่น่อยเช่นหอนคอย้ามีวัวแล้วเ่เลยสามน้อ

ต้องกินโมลายเด้อตุยเด้อตุยผับ่ผัวาตุยผัวเบาผัดนี่นี่ยพีมันเป็นเบานเนี่ยชาบัตตังตังตำมะเขือต้มต้มเครื่องในต้มกระดูกเป็ดลาบเป็ดมามาพี่น้องกินข้าวนมกัน อันนี้ก็คือผักผักกระเดาโบเมนผักกระโดนผักกระเดนผักกระเดาผักกระโดนผักกระโดนกระโดผักหวานหวานหวานบานเฮาอืมเมื่อกี้เราตัดเดาเมื่ไหร่ที่นี่มีอย่างเราเชื่อวานร้านกา

ตั้งตั้งลึกนั้นตั้งปีกลายบงอย่งเื้อเมาเลยต่คิดว่มันตั้งเลยันยังเหาั้ใต่ลาเป็ดสพน่องี่ห้าเดือนจากฮอนดปีเราได้กินลาเป็ดเป็ดอยู่บ้านราคาแพงตามแนสามนห้ากว่าอต

จะห้าเห็ดเวียกต่ออยู่ให้อยู่ส่วนเมื่อนี้งัดขึ้นมาเตยฝุ่นพี่น้องตอนนี้เขาได้รึ่งแล้วแต่สาวๆหอนพีแล้ววิวธรรมาชาติสวยงามเลย ขอเวลาพักผ่อนพี่น้องบไดาทายตอนเฮ็ดเบียดเมื่อยเมื่อยแล้วเข่าตัดตัดลำมันแล้วก็งัดไปพี่น้องผูททางพุนงัดขึ้นยังอีกบัวลายเพราะว่าเขาได้ไล่แล้วมือนี้ผูมาเตยฝนพี่น้องเมื่อนี้นนแบบทีมงานเฮ่าเอาแห้งกันแล้วส่วนนี่แลวไปชวนที่ซองแล้วส่วนที่ซองไปส่วนที่ซ้ม สมัอนี้คันว่าจ้างคนไายมันยกตัวอย่างไายมันนเจ็ดล้านชิ้นเบืองจนฮอดสิบปล้านในพันเดือนสเกตเบิ่งแต่ละส่วนเขาเจ้าเอาคนจ้างคนต้องในใส่ใจงบหลายพี่น้องนึ่งมาเขาจ้างคนเล้วก็ะองมาแบบอาหารการกินเขาต้องรับพิศชอบแต่ว่าทีมง,งานเอาเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย มันบยักใหญ่ปันใดมีแต่หัวน้อยมันบเป็นน้ำหนักสัมตอนนี้เวลาห้าโมงห้าโมงกายแล้วตะเวนตกดินจะได้เดินทางกลับสภาพอากาศสาเหตุที่บด้ไปนอนป่าขี่เหือบได้ลมแห้ง เป็นตา,านเลยสองมือกลับมาแต่ป่าเกือบบลอดพี่น้องเลยเกือบเหื่อปินเหื่อจมลมแฮงขนาดในพันเดือนนี่เฮ็ดคลิปหรือว่าไปนันไปนีหล่คนหลยคนคือกันในดูถูกหาเงินหาคำบดิพักบดิชาคือแนวอยู่แนวกินรถชิคกีกับบมีมีแล้วููเบ้าในพันเดือนนี้ แต่ว่าเฮาแบบโบมักเทียงและกับโมักเวาวลายันผิดกันสำหรับเฮานี่เฮ็ดกับคนและบรบมักดูถูกละบรบมักเยียบยำ่ำบนได้ผิดพลาดในพันเดือนก็ขอโทษขอขอภัยไปแน้อไแต่ว่าเมื่อนี้เฮาพาวกลับบ้านนี่ที่มเมื่อเบิงพี่น้องขี่รถขี่รถไปอีกระยะประมาณห้าหกกิโลประมาณนี้แหละที่ไปตอนเรงๆไปกับบ่าว,วไปเบิงขาเจ้าเป็นไข่ เป็นโซโล,ลายปีนะแต่ว่าชุดนี้คือว่าเจ็บหนักยังบ่าาเซาเลยเอาสิไปซอยเล็กๆน้อยๆซ้ำทีเฮาได้เงินได้ันนั่นแหละลแล้วก็ไปเบิ่งเลยไปตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนซ้ำเดือนไปลายไปเบิ่งเพิ่นนะแต่ว่ามันนี้เฮาสิลองไปอีกกาส์รัรับคลิปนี้บ่มียังมาพักมาตอนก่อนอื่นหมดต้องข้อขอบใจทุกคนที่ทติดตามและหับชมไปพอกันตอนต่อไปพี่น้นงบาย